ภาพยนตร์นะครับปลายปีนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นภาพยนตร์ที่ทาง จี ดี เอช เนี่ยนะครับเขาจะมอบให้กับพี่น้องชาวไทยนะครับก็คือเรื่องพรจากฟ้าครับผมซึ่งนักแสดงเนี่ยนะเขาจะต้องไปหัดเล่นดนตรีกันนะครับผมเพื่อให้มาถ่ายทอดให้ออกมาให้ดีที่สุดนะครับผม
อ่า เรียกว่าเป็นการรวมตัวของซูเปอร์สตาร์ของ จี ที เอช
ค่ะ
ใช่แล้วครับผม
เราไปดูหนังเรื่องนี้มาแล้วคุณผู้ชม
เป็นไงบ้างครับพี่
โอ้โห มีหลากหลายอารมณ์มาก หัวเราะก็มา เศร้าก็มี
ครับ
น้ำตาเล็ดก็มานะฮะ
ครับ
แค่ดูเต๋อซันนี่หนูนาวีก็คุ้มแล้วนะฮะ
ถูกต้องครับ
แต่ที่ยิ่งกว่านั้นคือเขาเนี่ยฝึกเล่นดนตรีจริงๆ เช้าวันนี้นักแสดงจากเรื่องนี้เนี่ยจะมาโชว์ให้เราดูนิดหนึ่งน้องวีเนี่ยจะมากับ
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะบอกว่าท่าอะไร มันเป็นการตบ
ครับ
ตบล่างอะตบล่างแล้วก็ร้องไปด้วยนะแล้วรู้สึกจะมีเต๋อเป่าแซกด้วย
อ๋อตบล่างตบล่างอ่า ครับผม
อ่า
เดี๋ยวไปโชว์กันเลยดีกว่านะครับพรจากฟ้านะครับผม
แดดร้อนร้อนเมื่อทินกรจะลับเสียเมฆา ทอแสงเรืองอรามช่างงามตาในนภาสลับจับอัมพร แดดร้อนร้อน เมื่อทินกรจะลาโลกไปไกล ยามนี้จำต้องพรากจากดวงใจ ไกลแสนไกลสุดห่วงยอดดวงตา
โอเค
สุดยอดมากครับผม
สวัสดีค่ะ
สุดยอดมากครับ โอ้โห
ครับผมแซคอะไร
ไม่เคยคิดเลยว่าเขาจะเป่าแซกโซโฟนได้เนี่ยคุณ นะฮะ ขอต้อนรับคุณหนูนาหนึ่งธิดาและคุณซันนี่สุวรรณเมธานนท์นะครับแล้วก็คุณวีวีไวโอเลตนะครับและคุณเต๋อฉันทวิทย์และพี่ต้นนิทวัฒราธรครับผม
อรุณสวัสดิ์ครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับแหม
เชิญค่ะ
แหม
มากันได้ครบเลยมากันได้ครบเลยนะฮะ
เราจะยืนตรงไหนฮะธัญญา
เชิญเลยค่ะ อ่ะ มา
ฝั่งไหนฝั่งนี้เขาบอกให้ยืนฝั่งนี้นี่นี่นี่
เรามาตรงนี้กันดีกว่า เรามาตรงนี้กัน
นี่
อ่ะอ่ะ
เชิญเลยครับคุณต้นนะครับ
ครับผม
เชิญครับเชิญครับ
รายการสดไงวีฮะเมื่อกี้นี้
ใช่ครับพี่
ตื่นเต้นแล้วยังไง
คุณวีตื่นเต้นนิดหนึ่ง
แล้วแล้วแล้วคืออะไรหรอ มันคือท่าอะไรอะคะ
Body percussion ค่ะ ก็คือแบบสร้างจังหวะด้วยร่างกายค่ะ
อันนี้เป็นไฮไลท์ของหนังเลย
อ๋อเป็นไฮไลท์ของหนัง
ไม่ได้ทำคนเดียวนะ
ครับ
ซันนี่อ่ะถึงแม้ว่าในซีนไม่มีเนี่ยก็ซ้อมมาแล้ว
ใช่ค่ะ
ได้เหรอได้
นิดนึงนิดนึง
ได้เหรอครับเนี่ย
มีอะไรที่ผมทำไม่ได้บ้างครับ
โอ้ยเฉียบ
เรื่องนี้ไม่ได้ครับ
อ้าวไม่ได้ครับไม่ได้
ไม่ไม่นิดนึงไงเมื่อวานนิดนึงนิดนึง
นิดนึง อ่ะอ่ะเดี๋ยวผม
นิดนึง
แดดร้อน
อ่ะ
แดด
เออ
ครับ
เออแต่ในเรื่องมันจะจัดเต็ม
จัดเต็มจัดเต็ม
จัดเต็ม
ไม่แต่ต้องบอกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยนักแสดงแต่ละคนเนี่ยพี่ต้นฮะอันนี้คือพี่ต้นผู้กำกับนะฮะมีสิทธิ์ที่จะเลือกเอ่อเครื่องเล่นดนตรีด้วยไหมครับหรือว่า
คืออย่างเงี้ยคือในหนังเนี่ยมันต้องมีการแสดงดนตรี
ครับ
หลากหลายรูปแบบมากครับ อย่างเช่นอย่างเมื่อกี้วีโชว์เนี่ยเป็น body percussion นะครับสำหรับกรของวีของซันนี่เองกับของผมเนี่ยเป็นมิวก็จะเล่นเปียโนด้วยเล่นกีตาร์ด้วย
ครับ ครับ
นะครับส่วนของเต๋อเองกับหนูนาเนี่ยเต๋อเล่นแซกโซโฟนส่วนหนูนาเล่นทรัมเป็ตครับ
ค่ะ
หนูนาก็เลยโกรธโกรธด้วยใช่ไหมเรื่องเรื่องที่อ่าได้ได้เล่นเป็นทรัมเป็ตอ่ะใช่ไหมครับผมที่เพราะว่าจริงๆไม่ไม่ไม่
เวลาเล่นเป็นทำ
ยังไงฮะ
เครื่องเป่าอ่ะเครื่องเป่าเครื่องเป่าอ่ะที่เราโกรธใช่ไหมหนูนาโกรธใช่ไหม
เราตกลงกันแล้วว่าคุณจะไม่โป๊ต่อหน้าเพื่อนๆคุณ
ผมตื่นเต้นทุกครั้งเวลาเข้ามา
เลือกเล่นทำเป็ดไม่ใช่เล่นเป็นทำเป็ด
เออเล่นทรัมเป็ตเหรอครับผมหนูนาโกรธใช่ไหมโกรธใช่ไหมที่ได้
ไม่ได้โกรธค่ะ แต่ว่าคือทรัมเป็ตมันยากมาก
เออ
ยากแบบยากมากเลยอะค่ะ
เล่นเล่นไม่เป็น
ไม่หนูเล่นเครื่องดนตรีอะไรไม่ได้เลยค่ะ ใช่ก็ต้องมาฝึกจริงๆพี่เต๋อก็เล่นไม่ได้เหมือนกัน
เหรอคะ
แต่ก็ต้องมาฝึกกันใหม่หมดเลย
นิดหน่อยเมื่อกี้
แต่
บอกเขาสิไม่รู้
รู้เป็นยังไงบ้าง
รู้รู้
แล้วพอได้มาเล่นแล้วรู้สึกชอบไหมคะ
ชอบนะคะ ก็คือคือจริง ๆ พอได้มาเล่นภาพยนตร์เรื่องนี้ชอบอยากฝึกเครื่องดนตรีหลายอย่างเลย เห็นเขาเล่นเปียโนก็อยากเล่นเปียโน เห็นพี่ปิงเล่นกลองก็อยากเล่นกลองอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันทำให้
เลยพกฉาบมาด้วยวันนี้ฮะ
ไม่ได้หู
นี่นี่แก๊งนี่เขาฮาไง
ใช่ครับพี่
แต่ในหนังเนี่ยถึงแม้เขาจะไม่ได้เจอกันแต่เราจะสัมผัสถึงพลังที่เขาส่งให้กัน คือเรื่องเนี่ยเอาง่ายๆเดี๋ยวไปดูมาแล้วนะ ก็จะอธิบายให้ฟังว่ามันเป็นหนังที่มีหลายตัวละครมันร้อยเรียงสามเรื่องเข้าติดกันแต่แต่มันจะครบรสหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นความเศร้าอย่างที่บอกความซึ้งความฮามีหมดทุกรสชาติ แต่ที่เนี้ยชื่อของหนังพรจากฟ้ามันมีนัยยะนะครับ
ครับ
ใครที่ดูเรื่องนี้มันจะรู้สึกเหมือนเป็นของขวัญใช่ไหมเต๋อ
ใช่ครับ
เออยังไง
ก็คือจริงๆแล้วการทำภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ตั้งใจจะเป็นของขวัญให้กับคนดูในวันปีใหม่ด้วยครับ แล้วก็มีบทเพลงพระราชนิพนธ์ซึ่งจริงๆแล้วอย่างเพลงพรปีใหม่เนี่ยก็เป็นเพลงที่พระองค์ท่านเนี่ยทรงแบบแต่งขึ้นเพื่อแบบให้กับประชาชนชาวไทยด้วยครับ
อันนี้ทางตื่นมาคุยเรา confirm นะครับว่าหนึ่งเรื่องที่คุณต้องไปดูสิ้นปีคือเรื่องนี้เลย
ใช่ครับ
ก่อนปิดปีใหม่เนี่ยถ้าคุณไม่ได้ดูเรื่องนี้เนี่ยอืม ไม่ได้นะ บอกเลยนะฮะ และสิ่งที่วู้ดดี้ชอบคืออะไรรู้ไหมฮะ คุ้มค่ามาก เพราะว่าไม่เคยเจอหนังที่ราคาแบบเป็น rate พิเศษให้ขนาดนี้
ใช่แล้ว
มารายการเรามีโปรโมชั่นไงใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับผม
เรานึกว่ามีแต่ครีมที่มีโปรโมชั่นหนังเขาก็มีด้วย
เออ
เก้าสิบเก้า บาท
ค่ะ
นะฮะให้เล่าหน่อยดีกว่า
ครับคืออย่างนี้ครับคือว่าโดยความตั้งใจของเราเนี่ยอยากจะมอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับ
ครับ
ประชาชนชาวไทยด้วยนะฮะแล้วก็อย่างที่บอกครับเป็นเพลงพระราชนิพนธ์ด้วยเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากให้คนได้ดูเยอะที่สุดนะครับเราก็เลย co-promotion กับทางโรงหนังทุกโรงนะฮะลดราคาตั๋วเหลือ เก้าสิบเก้า บาทนะครับแล้วก็รายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยหลังหักค่าใช้จ่ายเนี่ยก็จะสมทบทุนมูลที่ชัยพัฒนาด้วยครับ
เริ่มต้นที่ เก้าสิบเก้า บาท
เริ่มต้นที่ เก้าสิบเก้า บาทครับ
ถ้า honeymoon seat ของแจ็คกับเอ่อแฟนก็อาจจะ
ผมไปดูแน่นอนครับ เพราะว่าพี่ซันนี่เนี่ยต้องฝึกเล่นเปียโนด้วยใช่ไหมครับไม่เคยเห็นพี่เล่นเลยยากไหมครับพี่
ครับผม ใช่ครับก็ยากครับผมก็ยากครับผม
ฝึกนานไหมครับ
ประมาณหนึ่งครับผมแต่พอดีเป็นคนเก่งก็เลยก็เลยได้
ยอดเลยพี่
เรามาจับอะไรกัน
นี่เราไม่ได้ฝึกเปียโนอย่างเดียวต้องฝึกจูนเปียโนด้วย
ใช่เป็นช่าง
เพราะในเรื่องก็เป็น
พี่ก็ต้องพี่ก็เล่นด้วยนี่ใช่ไหมครับเปียโนที่พี่บอกไว้อะ
ใช่
เป็นไงยากไหมยากไหม
ถ่ายเมื่อวาน
เป็นไงยากไหม
เดี๋ยวเราได้เห็นภาพเดี๋ยวคุยจบก่อน
อ๋อ
เราสามารถบอกว่าเมื่อวานนี้ได้เลย
เออ
จะบอกว่าจะบอกว่าตัวละครทุกนักแสดงทุกคนน่ารักมากในเรื่องนี้
ครับ ใช่แล้ว
ไปก็มีความสุขไปยิ้มไป
เสียดายแจ็คไม่ได้เล่นเรื่องนี้นะ
เออทำไมอ่ะเต๋อ
ระวังหน่อยระวังหน่อย
อะไรบอกมา
ไม่รู้เห็นช่วงหลังๆ ไม่ค่อยมี
อ๋อ
พี่แจ็คเลย
เออถามนิดนึงทาง จี ดี เอช มีนโยบายหรือเปล่าครับว่าแจ็คไม่ให้เข้าค่ายแล้วหรือยังไง
ป่าป่าเขาเขียนเขาเกลียดเฉยๆ
อ๋อ
ไม่ได้มีไม่ได้มีนโยบายเลย
แต่ผมจะไปดู
แปะหน้าออฟฟิศเกลียด
ผมจะไปดูหนังเอ่อพรจากฟ้าของพวกคุณแน่นอน
ยังไม่ได้ดูเหรอคะ
ดีมากครับคุณแจ็ค
ยังครับ
ยังไม่ได้ดูเหรอ
ตอนดูตัวอย่างไงพี่ถามพี่จีน่า
ครับผม
เจอพี่จีน่าแล้วก็ถามพี่ถามพี่จีน่านะครับถามว่าเออพี่จีน่าครับตกลงทำไมแจ็คไม่เล่น พี่จีน่าก็บอกวูดดี้วูดดี้เข้าไปดูเลยค่ะไม่เปลี่ยนเรื่องอ่ะ
อ๋อเปลี่ยนเรื่อง
ไม่คุยเรื่องแจ็คเลย
ครับ
นะฮะ
แต่คุณเต๋อครับผม
บอกกับเราว่าแจ็คไหน
เออ
จำไม่ได้เลยเหรอ
ฝากด้วยแล้วกันนะครับผมภาพยนตร์ พรจากฟ้า
ตอนนี้เราก็จะไม่พูดเรื่องแจ็คเพราะเมื่อวานนะวูดดี้ได้ไปร่วมเล่นเพลงความฝันอันสูงสุดใช่ไหมคะ
ครับ
เล่าที่มาก่อนนะเล่าที่มาก่อน เราซ้อมเล่นเองอยากจะเล่นเพลงความฝันอันสูงสุด
ครับ
ใช่ไหมครับภายในวันที่ ห้า ธันวาแล้วปรากฏว่าคุณบีแห่ง จี ดี เอช เนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยพี่วูดดี้มันจะเจ๋งมากเลยถ้าเกิดว่าแบบพวกเรามารวมตัวกัน แล้วก็เล่นเพลงนี้ด้วยกันเพราะน้องๆเองก็เพิ่งฝึกจากภาพยนตร์เรื่องนี้ เราก็ถามว่าจะรอดเหรอพวกเราอะผมยังไม่รอดเลยผมยังไม่รอดเลย
อ่า
แต่แล้วก็เป็นประเด็นเป็นโครงการขึ้นมาปรากฏว่ากลางคันส่งคลิปมาจำได้ป่ะ
ครับ จำได้ครับ
ไม่รอดหรอกพี่เปลี่ยนเพลงเหอะ
อ่า
ยังถามเต๋อเลยว่า เอ๊ะพูดจริงหรือพูดเล่นอ่ะ เราก็แป้วไปเนาะโอ้แต่เมื่อวานนี้เรา
เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง
เราพวกเราสอบผ่าน
โอ้โหสุดสุดยอด อยากอยากอยากให้ชมกันเลย
นี่เขาร้องนี่เขาร้อง
จริงๆค่ะทุกคนมีทำนู่นทำนี่พี่ซันนี่ก็กีตาร์
อ๋อ
ตั้งใจของพี่วูดดี้จริงๆครับในการที่จะเล่น
ใช่
แล้วแต่มันเครียดไงพอเริ่มถ่ายปุ๊บเป่ง ตอนแรกแบบดีดไม่ถูกเลย
ไม่เป็นไรเราไม่ใช่นักดนตรี ได้แค่นี้ก็ถือว่าเก่งแล้วเนาะ
ยอดแล้ว
ให้ติดตามในรายการ Woody วันอาทิตย์นี้นะครับ ตอนสี่ทุ่มสี่สิบมากันหมด
ใช่แล้ว
ได้คุยกันแบบเต็มๆ แล้วไปดูหนังเลยวันนี้เข้าฉายแล้วถูกไหม
เข้าฉายแล้วครับวันนี้ครับ
วันนี้วันพรุ่งนี้วันเสาร์ไปดูกันเยอะๆเพื่อที่ว่าดูรายการวันอาทิตย์มันจะได้อินนะครับโดยเฉพาะเมื่อวานเนี่ยถ่ายเสร็จแล้วนะ
ใช่ ครับ
จนถึงเมื่อเช้าอ่ะ พี่ฮัมตลอดเลย
มันชินมันชินใช่ไหมพี่
ไม่ไม้
อ่า
เป็นเพลงที่เพราะมากเลย
ค่ะ
นะครับ
ครับผม
อ่ะให้ฝากหนัง
ครับก็จริงๆวันนี้หนังเข้าแล้วนะครับ ก็ชมได้ทุกโรงภาพยนตร์ครับ สนุกครบรสจริงๆนะฮะมีทั้งสนุกน่ารักซึ้งประทับใจตลกมีทุกอย่างจริงๆครับ ชวนได้ดูได้ทั้งครอบครัวจริงๆครับ
ครับคุณเต๋อคุณเต๋อไปดูกับใครครับ ไปดูคนเดียวหรือว่า
ไม่ไม่ได้ไม่ใช่ดูกับคุณแน่นอนนะ
ตอบได้ดีทำไมทำไมทำไม
ฝากด้วยนะครับหนึ่งธันวานะครับผมพรจากฟ้าครับผมขอบคุณพี่ๆทุกคนมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ